หลายคนบอกว่าการประเมินด้วยสายตาก็อาจจะให้เห็นว่าทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยไม่ใช่ของจริงเป็นของเก๊ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ถ้าไปดูในรายละเอียดทาง ดี เอส ไอ ก็อธิบายว่าพบนาฬิกาหรูจำนวนหลายสิบเรือนมีสร้อยคอทองคำมีพระเลี่ยมทองที่มีมูลค่าอีกจำนวนหนึ่งมีกระเป๋ามีรองเท้าแบรนด์เนมเบื้องต้นมูลค่าหลายสิบล้านบาทก็มีการตรวจยึดผนึกกล่องบรรจุของกลางร่วมกับเจ้าหน้าที่ของเจ้าของสถานที่แล้วก็ผู้นำการตรวจค้นนำส่งเก็บรักษาในที่ควบคุมแล้วก็เก็บรักษาของกลางเพื่อจะนัดหมายให้ผู้นำตรวจค้นมาตรวจนับสิ่งของโดยละเอียดต่อไปก็เดี๋ยวรอดูว่าผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบแล้วก็คงจะมีการแถลงอีกรอบหนึ่ง
ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยก็คือตอนนี้ก็เหมือนโดนทัวร์ลงทัวร์ไปถามเยอะใช่ไหมคะว่าเอ๊ะบอกมูลค่า
ครับ
สี่สิบ ล้านแต่ว่าทำไมเป็นของปลอมมาทำไมถึงประเมินอย่างนั้นคือเมื่อวานนี้
อืม รีบประเมินไปไหม
ดีเอส ไอ เนี่ยเขาชี้แจงในรายการข่าวข้นของเราเมื่อคืนนี้ด้วยนะคะทาง ดี เอส ไอ เขาบอกว่าคือเวลาไปตรวจค้นเนี่ยไปตรวจหาพยานหลักฐานแล้วในการประเมินเนี่ยคือไม่ได้มีใครแบบเชี่ยวชาญเรื่องนาฬิกาเพราะฉะนั้นก็มีการประเมินเบื้องต้นแล้วก็บอกแล้วว่าจะต้องมาได้ของมาทุกครั้งอ่ะมันเป็นขั้นตอนอยู่แล้วต้องไปตรวจสอบอีกที
ครับแต่อันเนี้ยพี่หนุ่มกรรชัยเอ่ยคุณไผ่ลิกเอ่ยบอกดูด้วยตาก็รู้ทันทีว่าของเก๊
ก็คือถ้าคนที่เขาเชี่ยวชาญเขาอยู่ในวงการเขาอาจจะดูรู้แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะไม่รู้หรือแม้กระทั่งทองบางคนเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านทองบอกกรอบทองนี่ปลอมเออแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้เส้นทองนี่มันจริงหรือมันปลอมแต่บางคนบอกว่าเขาคงไม่เอาของจริงของปลอมมารวมกันมันเสียของเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่า
ใช่ไหม คนทั่วไปอ่ะเออ ครับ แต่เราก็เดาใจคนที่ล้ำลึกอย่างบอสพอไม่ออกจริงๆอาจจะขับสับขาแล้วสับขาอีกยิ่งกว่าโรนัลโด
นี่ไง แผนซ้อนแผนไปอีกหรือเปล่านะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวนะคะพอเป็นข่าวแบบนี้ว่าปลอมไม่อะไรไม่ต่างๆก็เลยลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าตรงนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งนะคะก็อยู่ใกล้ๆกับออฟฟิศของ The Icon Group นี่แหละนะคะทางคุณป้าคนนี้เป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์เขาก็เล่าให้ฟังย้อนไป ยี่สิบแปด กันยายนบอกว่ามีบอสคนหนึ่งใน The Icon Group เป็นผู้ชายขับรถหรูสีเหลืองเข้ามาคือขับรถหรูสีเหลืองมาก็จำได้ตรงว่าเออเป็นรถรถสปอร์ตสีเหลืองอ่ะ
ครับ ซุปเปอร์คาร์
ก็ขับเข้ามาขอดูห้องพักจำชื่อไม่ได้แต่แต่ไม่ใช่บอสพอลอ่าหลังจากที่ดูห้องเสร็จก็มีอีกคนนึงมาวางมัดจำเงินสองเดือน
อืม
หกพันห้าร้อย บาทจากนั้นช่วงสิ้นเดือนแล้ววันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยก็มีคนขนของเข้ามาสองรอบตอนที่ขนของเข้ามาเนี่ยป้าแกก็บอกว่าคือก็เป็นรถตู้ทึบๆก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรข้างในมีของอะไรเพราะว่าบรรจุใส่กล่องใส่ลังขนขึ้นไปมีรถมาจอดสองคืนแต่ว่าไม่เคยมีคนเข้าไปอยู่ในห้องนะแล้วรถก็หายไปในช่วงเวลาที่มาเป็นข่าวเนี่ยตนเนี่ยไม่ทราบเลยเพราะว่าไปข้างนอกพอกลับเข้ามาช่วงเย็นก็ไม่เห็นรถหรูแล้วทีนี้ก็เพิ่งมาดูข่าว
อืม
เพิ่งมาเห็นจากข่าวว่าอ้าวเป็นข่าวนี่มันรถที่จำได้นี่ก็เลยแจ้งเจ้าของหอพักเพื่อที่จะแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ทราบส่วนตัวก็ยอมรับว่าก็ตกใจนะพอรู้ว่าของที่ขนมาเป็นทรัพย์สินจำนวนมากผู้สื่อข่าวก็เลยเอารูปภาพเจ้าของรถคันสีเหลืองเนี่ยค่ะรถปอร์เช่ให้ดูนะคะก็เป็นรูปภาพเข้าใจว่าเป็นบอสออฟนะให้ดูนะคะทางคุณป้าก็บอกว่าใช่ใช่ใช่รถคันนี้ไหมคะคุณป้าบอกใช่รถคันนี้แล้วคนนี้ก็เป็นคนที่มาติดต่อขอเช่านี่แหละก็เข้าใจว่าเป็นบอสออฟสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เป็นบอสพอลมา
ครับ อ่ะ ฮะที ครับ ก็คือทีมข่าวของเราให้ดูรูปเลยว่าใช่คนนี้ไหมพอชี้รูปก็เป็นบอสออฟนะครับคือหลายคนก็ตั้งคำถามว่าถ้าของที่มันมูลค่าหลายสิบล้านแบบนี้จะไปใช้ห้องเช่าที่ราคาไม่กี่พันที่มันไม่ได้แน่นหนาที่มันดูไม่ปลอดภัยแบบนี้หรือ
แต่ก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นเกมซ้อนเกมหรือเปล่า
นี่ไง เป็นการเออเป็นการแบบว่าสับขาหลอกเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เออ
คาดไม่ถึงหรือเปล่า
หรือให้ค่าถึงให้ค่าถึงว่าไปเจอแล้วเก็บไว้
แล้วก็ไปเออ
แล้วของจริงจะได้ยังเก็บไว้อยู่ไงเอาไปไม่ถึง
ของจริงไปฝังดินเรียบร้อยแล้ว
โคนันอาย
<laughs> ครับ